สวัสดีครับ วันนี้เราจะมากลับกันที่เกม One Punch Man The Strongest กันนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวกันสั้นๆนะเกี่ยวกับตัว costume ของฟุบุกินะครับที่เข้ามาในช่วงเทศกาลที่ มีฮีโร่ support เป็นโบลอสนะครับนี่นะครับถ้าเข้าถึงเลเวลสองร้อยแล้วเนี่ยเราจะได้ costume มานะ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะเพิ่มค่าพลังกันยังไงนะครับอันนี้ต้อง <laughs> บอกเลยว่าเป็น costume ตัวแรกของผมเลยนะในชีวิตนี้ <laughs> ตั้งแต่เติมตังมาเนอะมันก็ต้องเอาให้คุ้มหน่อยอ่าอันนี้นะ นี่อันนี้ costume ผมตัวแรกและตัวเดียวเลย ไม่มีตัวอื่นอีกเลยนะครับ ก็อันดับแรกจากที่ผมได้ลองไปทดสอบดูนะครับอ่าตัวฟุบุกิเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีทั้งหมดสี่ costume เนอะซึ่ง costume เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราสะสมรูปในอัลบั้มเนี่ยจนครบหกใบเราจะได้ค่าพลังมาตามนี้ด้วยนะทีนี้จากที่ผมได้ทดสอบดูแล้วนะครับ ตัวค่าพลังที่เพิ่มให้กับตัวฟุบุกิเท่านั้นเนี่ยมันก็จะมีอันที่หนึ่งกับอันที่สามนะครับส่วนอันที่สองกับอันที่สี่เนี่ยจะเป็นอันที่สองจะเป็น figure เนอะส่วนอันที่สี่เนี่ยจะเป็นเพิ่มค่าพลังชีวิตในทีมนะครับซึ่งสองกับสี่เนี่ยสามารถเพิ่มค่าพลังให้กับทีมทั้งทีมทั้งตัวละครเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยความเห็นส่วนตัวของผมผมคิดว่า costume เนี่ยไม่ว่าจะเป็นของฟุบุกิหรือของตัวไหนก็แล้วแต่นะครับอย่างพวกนี้เนาะจะค่อนข้างได้เปรียบสำหรับตัวละครที่เก่งขึ้นตามค่าพลังชีวิตของตัวเองนะครับอย่างเช่น จีนอส เป็นต้นนะอันนี้ อ่าจะค่อนข้างได้เปรียบกว่าตัวละครหลายๆตัวเลยนะเพราะว่าความเก่งเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับค่าพลังชีวิตเป็นหลักนะครับอันนี้คือความเห็นส่วนตัวของผมนะครับทีนี้มีสิ่งที่ผมยังไม่สามารถ confirm ได้นะเดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลเพิ่มหน่อยก็คือว่า อ่าสมมุติว่าเรามี costume สี่ตัวเนี่ย ค่าพลังชีวิตเนี่ยมันจะ stack กันหรือเปล่านะของอันที่หนึ่งกับอันที่สามของอันที่สองกับสี่เนี่ยคิดว่า confirm แล้วล่ะมันน่าจะไม่มันน่าจะ stack กันได้นะครับส่วนหนึ่งกับสามเนี่ยอันนี้ยังไม่แน่ใจนะเดี๋ยวต้องรอทดสอบดูอีกทีนึงก่อนนะครับทีนี้เนี่ยสำหรับพวกค่าพลังชีวิตพวกนี้ที่เราจะได้มาเนี่ยครับเราจะต้องสะสมรูปภาพพวกนี้ก่อนนะให้ครบทั้งหกรูปภาพทีนี้รูปภาพพวกนี้มันมายังไงนะครับ อ่าอันนี้เนี่ยถ้าเป็น costume ที่ซื้อตามร้าน costume นะครับพวกนี้เนอะ เราจะสามารถซื้อจากหีบรูปภาพพวกนี้ได้นะครับซึ่งไม่ใช่ว่าซื้อแค่หกครั้งแล้วจบนะไม่ใช่นะเราซื้อแล้วมันจะสุ่มให้นะอย่างตัวนี้นะของยุงของยุงธรรมดานะครับ มันจะบอกไว้ว่าหลังซื้อเนี่ยจะสุ่มรับไอเทมทั้งหมดนี้นะนี่เป็นรูปภาพหกรูปแล้วก็อันอื่นๆนะครับก็ลองเข้าไปทดสอบกันดูได้ลองเข้าไปซื้อกันดูได้เลยนะครับสรุปก็คือว่าการจะได้พลังพวกนี้มาไว้ในมือเนี่ยเราจะต้องมีรูปภาพอัลบั้มด้วยหกรูปนะซึ่งอย่างที่เห็นเมื่อกี้เราได้มาจากการสุ่มเอานะครับในนี้เนาะ โซน costume นี่นะครับ แต่ว่าบางอย่างเนี่ย เช่น อย่างของฟุบุกิที่ผมได้รับมาเป็นชุดไทยนาฏยนารี อันเนี้ยผมจะได้จาก Hero Support เลยนะ ก็คือซื้อมาแล้วระหว่างอัพเลเวลไปเนี่ยนี่นะครับ เห็นไหม มันจะมีชุดอัลบั้มนะครับ เป็นกล่องชุดรูปนักเรียนฟุบุกิ อันนี้จะให้เราเก็บสะสมได้ตามเลเวลเลย ดังนั้นอันนี้เราบางอย่างเราไม่จำเป็นต้องสุ่มนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะเป็นตัวนี้ที่ผมได้มานะครับ บางอย่างก็จะเป็นช่วงแบบจำกัดเวลาก็มีเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นของ Genos เอส เอส อาร์ นะ อันนี้เห็นไหมมันจะขึ้นระบุเอาไว้ว่าจำกัดเวลา ซึ่งอันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่า ถ้าเกิดว่า costume พวกนี้มันปลดขายเมื่อไหร่เนี่ย แล้วตัวอัลบั้มจะหายไปด้วยหรือเปล่า แต่คิดว่าหายนะ น่าจะหายนะครับ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับการรีวิว costume แรกของผมในเกม One Punch Man The Strongest ก็หวังว่าคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์กับใครหลาย ๆ คนที่มีแผนจะลองซื้อ costume มาใส่เล่นกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบยังไงไม่ชอบยังไงก็กดไลค์กด Subscribe กันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ